สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่ 27 เมษายน 2025 ทุกท่านครับ เมื่อคืนนี้มีผลการแข่งขันฟุตบอลที่น่าติดตามและน่ารับชมอยู่หลายคู่ เดี๋ยวไปดูกันว่าแต่ละคู่นั้นสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ผลฟุตบอลเจลีก คาชิวะเรโซเสมอนิงาตะ 1-1 สรุปตารางคะแนนล่าสุดในส่วนของเจลีก คาชิวะเรโซอยู่อันดับ 4 ครับ 12 นัด 21 แต้ม ส่วนนิงาตะอยู่อันดับ 19 12 นัด 9 แต้ม ผลฟุตบอลเมืองไทยลีกหรือไทยลีก 2 เชียงใหม่ยูไนเต็ดเสมอแพร่ยูไนเต็ด 1-1 อยุธยายูไนเต็ดชนะบางกอก FC 5-1 พัทยายูไนเต็ดแพ้ศรีสะเกษยูไนเต็ด 0-1 พลังการ FC เสมอลำปาง FC 0-0 จันทบุรี FC เสมอตราด FC 2-2 โปลิศเทโร FC ชนะชัยนาทฮอร์นบิล 2-1 คู่ระหว่างสมุทรปราการซิตี้กับมหาสารคาม SBT ยกเลิกการแข่งขันนะครับ สุพรรณบุรี FC แพ้ชลบุรี FC 0-1 และนครศรียูไนเต็ดชนะเกษตรศาสตร์ FC 2-1 ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษ เชลซีชนะเอเวอร์ตัน 1-0 วูฟแฮมตันชนะเลสเตอร์ซิตี้ 3-0 เซาท์แฮมป์ตันแพ้ฟูแล่ม 1-2 นิวคาสเซิลชนะอิปสวิชทาวน์ 3-0 และไบรตันชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ด 3-2 ผลฟุตบอล เอฟเอ คัพรอบรองชนะเลิศ คริสตัลพาเลซชนะแอสตันวิลล่า 3-0 ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาของเยอรมัน บาเยิร์นมิวนิกชนะไมนซ์ 05 3-0 ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นชนะเอาบวก 2-0 ฮอฟเฟนไฮม์แพ้โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ 2-3 โวล์ฟบวกแพ้ไฟบวก 0-1 โฮเทนคิวชนะโบรุสเซียมิเชนกับบาก 4-3 และไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตชนะอาร์เบไลซิก 4-0 ผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศส สตาร์บูกชนะเซนอีเตียน 3-1 เลออาฟเสมอโมนาโก 1-1 และโอลิมปิกลียงชนะแรน 4-1 ผลฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษ ลูตันทาวน์ชนะโคเวนทรีซิตี้ 1-0 ควีนพาร์คเรนเจอร์แพ้เบิร์นลีย์ 0-5 ฮัลซิตี้แพ้ดาร์บี้เคาน์ตี้ 0-1 เชฟฟิลด์เวนเดย์เสมอพอร์ตสมัธ 1-1 เพสตันนอร์ทเอนแพ้พีมัธ 1-2 ออกฟอร์ดยูไนเต็ดชนะซันเดอร์แลนด์ 2-0 มิลวอลชนะสวอนซีซิตี้ 1-0 มิดเดิลสโบรเสมอนอริชซิตี้ 0-0 คาร์ดิฟซิตี้เสมอเวสต์บรอมวิชอัลเบียน 0-0 และแบล็กเบิร์นโรเวอร์ชนะวัตฟอร์ด 2-1 ผลฟุตบอลลีกเดอฝรั่งเศส โรเดลอเวลอนเสมอปารีส FC 1-1 โป FC ชนะเม็ต 2-1 และลอริยองชนะกอง 4-0 ผลฟุตบอลลีกา 2 เยอรมัน พาเดอร์บอร์นเสมอเอเวอร์แบก 1-1 พอยเซนเสมอดามสตัด 1-1 ยานเลเกนส์เบิร์กเสมอไอทักบาชวาย 1-1 และดุยเซดอฟเสมอเนิร์นแบก 3-3 ผลฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ชิพ ดันดียูไนเต็ดแพ้กลาสโกเซลติก 0-5 อาบาดีนชนะฮิบาเนียน 1-0 เซนต์เมเลนเสมอกลาสโกเรนเจอร์ 2-2 ฮาร์ตออฟมิดโลเธียนแพ้ดันดี FC 0-1 คีมานอกชนะลอร์ดเคาน์ตี้ 2-0 และมาเทอร์เวลชนะเซนต์จอห์นสโตน 3-2 ผลฟุตบอลเซกุนดาลีกาของสเปน อาบาเซนเต้ชนะกาตาเคนา 3-1 เรอัลโอเบโดชนะเลบันเต้ 1-0 เอลเดนเช่เสมอกอร์โดบา 1-1 กานาดาเสมอเอลเช่ 1-1 และมิรันเดสชนะปูกอส 2-1 ผลฟุตบอลลีกวันของอังกฤษ บริสตอลโรเวอร์แพ้เรดดิ้ง 0-2 เลตันโอเรียนชนะวีคอม 1-0 วีแกนเสมอแบล็กพูล 1-1 สต็อกพอร์ตชนะลินคอล์นซิตี้ 3-2 ปีเตอร์โบโลเสมอโบตัน 1-1 เอ็กเชสเตอร์ซิตี้ชนะฮันเดอร์ฟิลด์ทาวน์ 3-1 คอรีทาวน์ชนะนอร์ทแฮมป์ตัน 3-0 เบอร์ตันชนะแคมบริดจ์ยูไนเต็ด 2-1 บาร์ลีย์แพ้ชูบิวรี่ 1-2 และเล็กแฮมชนะชาลตัน 3-0 ผลฟุตบอลโกปาเดล เรย์รอบชิงชนะเลิศ บาร์เซโลนากับเรอัลมาดริดเสมอใน 90 นาที 2-2 ต้องต่อเวลาพิเศษออกไปอีก 30 นาทีนะครับ ซึ่งเป็นทางด้านบาร์เซโลนาครับยิงช่วงต่อเวลาพิเศษอีก 1 ลูกทำให้บาร์เซโลนาคว้าแชมป์รายการนี้ไปครองนะครับ ผลฟุตบอล เอเอฟซี แชมเปี้ยนลีก อันอาลีชนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ด 3-0 และโยโกฮาม่าเอฟมารินอสแพ้อันนาเซอร์ 1-4 ผลฟุตบอลลีกทูของอังกฤษ AFC วิมเบิลดันแพ้พอร์ตเวล 0-2 ดอนคาสเตอร์โรเวอร์ชนะแบรนท์ฟอร์ดซิตี้ 2-1 ฮาโลเกตทาวน์แพ้นอตเคาน์ตี้ 1-3 แบโลเสมอบอมรี่ 3-3 เชอร์เนมชนะคาร์ไลยูไนเต็ด 3-2 เชสเตอร์ฟิลด์ชนะมอร์แคม 4-1 พีวูดทาวน์ชนะนิวพอร์ตคันที่ 2-0 จิลลิงแฮมเสมอซิวิดอนทาวน์ 1-1 มีตันคินดอนเสมอกิมบี้ทาวน์ 0-0 เซาฟอร์ดซิตี้ชนะโคเชสเตอร์ 4-1 ทานสเมียโรเวอร์ชนะคูเล็กซานดา 2-0 และวอร์ซอแพ้เอ็กคิงตัน 0-1 ผลฟุตบอลซูเปอร์ลีกาของโปรตุเกส ซานตาคลาร่าชนะอารัวกา2-0 กิวิเซนชนะฟาเลนเซ่1-0 และเอสเตล่าชนะ FC ปอโต้2-0 ผลฟุตบอลไวเคาส์ลีกาฟินแลนด์ อูลูแพ้อินเตอร์ตูคู1-4 จาโร่แพ้ KTP 2-3 และ SJK ชนะ VPS 3-1 ปิดท้ายด้วยผลฟุตบอลซูเปอร์ลีกของตุรกี ชีวาสปอร์ชนะอาตัญญาสปอร์2-0 บอสลุม FK แพ้ซัมซุนสปอร์1-2 และกาเซนเตปแพ้เฟเนบาเช่1-3 ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ